เสียงดัง
ได้วันนี้ก็เต็มร้อยครับ ก็พร้อม
ครับผม
พร้อมครับ
เต็มที่แน่นอนทุกโชว์ครับ
ครับผม
มันจะมีความพิเศษหรือเซอร์ไพรส์อะไรให้กับแฟนๆไหมครับวันนี้ It's Skin
ก็น่าจะเป็นโชว์ของพวกเรานี่แหละที่
ใช่
อยากสร้างความสนุกสนานให้กับคนที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้ครับผมแล้วก็ทำกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยครับ
มันจะมีเกมแบบ อ่ะไปรอดูดีกว่าเพราะมันจะมีเกมแบบ
ไม่อยาก spoil
เป็นเกมแบบโบราณโบราณหน่อยอะแบบสมัยก่อนอ่ะใช่
<laughs> อะไรแบบ
อ้าว
ใช่ใช่ใช่แต่
การกล้วยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แต่มันสนุกนะแบบใช่
อ๋อ
คืออะไรเป่ากบหรือโดดยาง
เป่า cover อะไรอ่ะหรือหมากเก็บลูก
อ่ะ feel นั้น feel ประมาณ
อ่ะ
อ่า
feel
ตรงนี้เรามี skill แค่ไหน
ก็ได้อยู่ฮะได้ได้
เออ
ย้อนไปแค่ไหน
เคยเล่นมาก่อนไหมเคยเล่นมา
ซ้อม
เคยเคย
ก่อนเคยก่อนใช่ไหมเอามีนะคะเป็นไงบ้างเคย
เคยเล่นครับ
โอ้เคยครับเกิดก่อนนี่เคย
เล่นมาก่อน
ไม่แต่ปิงปิงทัน
<laughs> ฮะ
เพลงทันด้วยเหรอลูก
ด้วยเหรอ
ทันครับทันครับ
อ๋ออืม
แล้วถ้าให้เล่นกันพอเราไปซ้อมแล้วเราคิดว่าเราจะชนะเขาไหม
ก็ ว่ากันอีกที
เราดูมีความกังวลนะ
ค่อยค่อยว่ากัน
เออ
เพราะว่าไม่ได้เล่นนานแล้ว
เออแต่มีนเหมือนอาจจะยอมยอมน้องแล้วเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ยอมเขาเป็นเกือบหมดหรือหมด
ก็เต็มที่นะครับ
อืม
แต่ส่วนมากก็ ปล่อยปล่อย ปล่อยปล่อยแล้วแต่เกมแล้วกัน
อืมจ้ะ
เราจะเน้นเข้าร่วมหรือเน้นเข้ารอบคะ
<laughs> ผมเน้นสุดไม่เน้นทรงฮะ
<laughs> เอ้า
โอ้ย
อะไรครับเนี่ย
มาตลอดอืม
แล้วในวันนี้แฟนๆจะได้มีส่วนร่วมบนเวทีด้วยไหม
มีครับมีครับ
มีครับมีครับ
เตรียมตัวเลยเนาะ
มีที่ได้ทำกิจกรรมเตรียมตัวเลยครับเตรียมตัวให้
ครับผม
กับแฟนคลับหนักมากเลย
อ๋อ
อ๋อเมื่อวานใช่ไหม
เออเมื่อวานยังไงจ๊ะ
ใช่ครับ ไม่ให้แฟนคลับชงไง
เออ
เขาชง
อืม
ชงยังไง
แบบ ก็ ชงก็ชงแบบ
ไปเรื่อยอะไปเรื่อยอะ
เออ
ตอนแรกกะจะไลฟ์แป๊บ
<laughs>
เนี่ย
เดียว
ใช่
ไปมาเกือบชั่วโมง
อืม
แต่ปิงดูมีสีหน้าเป็นผู้ชนะนะ
แบบเพลินเพลิน
เนาะผู้ชนะ
เราได้ทุกคำเลยนะ
อืม
ได้
อ๋อเกมอันนี้ไง
เออ
ที่จุดจุดจุดอ่ะ
จุดจุดจุดอ่ะเช่น
อ๋อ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 
อ่ะพูดได้ไหมแต่อันนี้ปิงได้ไอ้น้องมีนได้อ่ะ
อย่างเช่นอ่ะ อ๋อพูดได้ไหมจุดจุดจุด
พี่จี้อ่าวันนี้เรา
เออ
ขอจริตได้ไหมขอจริตได้ไหม
มาแบบ วันนี้ไม่วันนี้เรามาแบบเบาๆเรามาแบบ
เออ
แต่หลายคนเป็นว่าจริตเราได้
เบา
จริต
ๆมันไปเองมันไปเอง
จริงๆเราไปศึกษา skill พวกนี้มาจากไหนกับคำพวกเนี้ย
เออ
มองหา
เรารู้ยังไงเออบางทียังแบบเป็นคำ
พูดชื่อได้ไหมพี่จี้
เออเออ
คำไม่เท่าไหร่แต่จริตเราแบบว่าวิธีการแบบช้อนคำ
จริต เออ
อืม
อันนี้คือเป็นธรรมชาติใช่ไหมคะ
ธรรมชาติสอนมา
ไม่เบา
ยายแป๋วชนะเลิศอะไรอย่างนี้ได้ไปดูคอมเมนต์ไหมอะไรอย่างนี้ไหมอย่างเงี้ยเออเขามีคอมเมนต์ว่าเออชนะเลิศจริตของเราอะไรอย่างนี้เราได้ไปดูไหมลูก
อะไรนะ ชนะเลิศยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่
เออ เออ
แฟนๆก็ชอบเอ็นดู
ได้
การมาไลฟ์กับแฟนเหมือนแบบเป็นการเติมพลังให้เราไหมเป็นแบบความสุขความอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ด้วยครับเหมือนได้คุยกับแฟน
อ่าด้วย
ยังไงบ้างมียังไงบ้าง
อืม
มีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับ
มีความ
เวลาแบบได้มาคุยกับแฟน
ก็รู้สึกว่าสนุกดีครับเวลาแบบเรามาไลฟ์ซึ่งมาไลฟ์คนเดียวกับไลฟ์กับปิงมันไม่เหมือนกันไงไลฟ์กับปิงนี่คือเหมือนจะแบบ
ๆมันเหมือนมีคนคุยด้วยปะเออใช่
เออเหมือนมีคนคุยด้วยเหมือน เพิ่มเสียงหัวเราะบางทีแบบเราก็ช็อตๆไปน้องก็เสริมอะไรเงี้ย
อืม
ใช่ครับเหมือนเราก็เล่นกันด้วย
อืม
ครับ
จริงๆพอมาไลฟ์คู่กันมันพูดทันกันมะ หรือว่ามีนก็ปล่อยไหลให้ปิงไปเลย
ก็ต่างคนต่างไหลเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
<laughs> พูดไปเรื่อยเหมือนกัน
พูดไปเรื่อย
อ่ะคิดว่าใครพูดเก่งกว่ากันถ้าพูดไลฟ์
นี่เลย
แต่บางทีปิงก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันนะ
นี่
แบบ
อ่า
ขนาดไม่รู้เลยเนี่ย
เออบางทีก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน
เออ
ใช่
skill มันก็เริ่มแบบเยอะขึ้นเวลาอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยความน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
<laughs>
ครับ
หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมพี่มีนไม่ตอบว่าถูกถามว่าเออเรียกกันว่าอะไรที่รักหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อืม
อ๋อก็ เรียก
เรียกอะไรอ่ะ
นอน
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 นอนเหรอ
นอน
<laughs> นอน
ตัวเล็กตัวน้อยอย่างเงี้ยเหรอคะ
เรียกน้องเรียกน้องครับ
นอน
อ่ะแล้วทางฝั่งนู้นล่ะคะ มีเรียกอะไรหรือเปล่า
อะไรนะฮะ
มีเรียกอะไรหรือว่าทางนี้
อ๋อฝั่งผม
ฝั่งนี้เรียกน้องน้อน
นอน
อ๋อเรียกปกติครับ เรียก
ไม่เรียกพี่ด้วย
เออเรียกปกติเรียกมีนปกติ
อ่ะแล้วเวลาเขาน้อนไปล่ะน้อน
นอนไม่เหรอ
น้อนไป
นอนไปก็ ก็มีนปกติ ก็ปกติ
ไม่มีศัพท์ที่มันเออเป็นเรียกเป็น อะไรแบบนั้น จริง
ไม่มี
อ่ะแล้วถ้าโกรธเขาว่าเราจะเรียกเขาว่าอะไร
เออโกรธเออ
ถ้าโกรธเหรอ
เออถ้าแบบว่างอนเขาแล้วแบบเรียก
เอาละ
จุดจุดจุดมีนเติมเอาเอง
อันนี้รู้เลยใช่ไหมว่างอนแล้ว
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ฮะ ทำไมเขาหน้าเดียวหรือว่ายังไงเขาแสดง
เออเขายังไง
ไม่รู้เลย
อะไรให้รู้สึกว่าเขางอน
ไม่รู้ไม่เคยงอนอะ
อืม
ไม่รู้ตัว
จริงเหรอเราเป็นคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ปิงอ่ะ
ไม่เคยทะเลาะกันอะ
ใช่ ปกติ
ปกติฮะ
แสดงว่าไม่เคยงอนเลยปิงไม่งอนเลย
อืม
หรือปิงงอนแต่มีไม่รู้ตัว
เออ
ไม่ก็ไม่
ไม่งอนอยู่แล้ว
ใช่ก็
หรือว่ามีนตามใจเขาปล่อยไหลเขาไปเลยแต่คือถ้าปิงอยากจอยอะไรก็เต็มที่
ปล่อย ปล่อยไหล
ได้เลย
ปล่อยละ
ปล่อยละ
คือกับเขาเอาเต็มที่เลย
มั้งครับ ใช่ก็ทำอะไรทำเลย
น้องไม่เอาแต่ใจใช่ไหม
ด้วยกันตลอด
อืมแต่นะ
ใส่หัวนี่คือไม่ยอมรับหรือว่าไม่ใช่
ไม่ ไม่ครับ
ไม่คือ
ไม่ไม่อะไรนะไม่ใช่ไม่เอาแต่ใจใช่
ไม่เอาแต่ใจใช่ไหม อ๋อเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว
อ๋อนึกว่าไม่ปฏิเสธ
โตแล้วฮะโตแล้ว
เออ สุดท้ายแล้วอยากให้ฝากว่าเราจะได้ดูผลงานคู่เมื่อไหร่ที่เมื่ออาทิตย์ที่เราถามในอาทิตย์นี้บอกชื่อเรื่องได้ยัง
อ๋อ ก็
อัปเดตอัปเดต
อัปเดตก็ยังไม่มีอัปเดต
อ่า
อย่าเลิกลากสิ
ครับผมก็ ก็ยังมีวางแผนไว้อยู่ครับตอนนี้ ต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งครับ ยังไม่มีอะไรแบบเป็นทางการขนาดนั้น
โอเคแล้วก็ตอนนี้มีโฟโต้บุ๊คเรา มาขายนะครับ ก็ชื่อว่า Our Area มีน ปิง นะครับผมตอนนี้ก็ปล่อยขายไปแล้ว
ครับผม
แล้วก็จะขายถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะครับ ก็ซื้อได้ทาง Ticket Melon นะครับ
ครับ
อยากให้ spoil นิดนึงว่ามัน
มันส่งคอนเซปต์ยังไงบ้าง
spoil ความพิเศษเซอร์ไพรส์อะไรยังไง
พิเศษยังไงในเล่มถ้าเปิดมาแล้วมันจะเจออะไร
คือมันเป็นรูปที่แบบเหมือนเราไปเพิ่งไปถ่ายมาด้วย แล้วก็ มันมีรูปบางรูปที่เหมือน เราไม่เคยเอาออกมาให้ทุกคนดู ใช่อยู่ในนั้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถ้าซื้อก็จะมี สิทธิ์ได้ลุ้น fansign ด้วยนะครับ
แต่ต้องซื้อแบบเป็นเซตนะครับ
ใช่ครับใช่ครับต้องซื้อมาเป็นเซต
ต้องซื้อแบบเป็นเซตถึงจะได้ลุ้นทั้ง 4ภาค fansign
อันนี้ อันนี้มีคนได้ของหรือยังคะมีคนได้เห็น
ตอนนี้ pre อยู่ครับ
อ๋อพีอยู่
ใช่ตอนนี้พีอยู่ใช่
ใช่ pre อยู่
แต่ว่าพิเศษแน่ๆพลาดไม่ได้เด็ดขาด
พิเศษแน่นอนครับผม พลาดไม่ได้ครับผม
เพราะว่า
เพราะแต่รูปนี้คือมี
พอ
moment ดีๆ แล้วก็มีทั้งความน่ารักความเท่อยู่ในตัว แล้วก็อาจจะเป็นแบบ ไงบรรยากาศคือดีมากครับ
ใช่แล้วก็โชว์แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ
ใช่ครับ
เราพีถึงเมื่อไหร่คะรับ
30มิถุนายนนี้ครับ
สิ้นเดือนนี้ครับ
ใช่ครับ
เราเตรียมพีแจกจ่ายเองยังคะ พีไปแจกจ่ายเองเปล่าเราอะ
อ๋อ
พี่
พีเองหรือเปล่า
fansign ครับ
ไม่เราอะ
สี่ภาคครับ
สี่ภาคเลย
สี่ภาคเลยครับ
เราตอบคนละคำถามใช่ปะ
ไม่เราอะสั่งเก็บสั่งไหม
หมายถึงว่าเราจะซื้อเก็บไว้เองหรือเปล่าเพื่อกระตุ้นยอด
อ๋อเราซื้อ
อ๋อนึกว่าซื้อแล้วก็เอาไปแจกจ่ายเอง
<laughs>
อ่ะโอเคโอเค
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะค่ะ insert ค่ะ